แบคีมปากแบนเนี่ยมันก็คือไว้สําหรับหนีบชิ้นงานนะครับจับชิ้นงานหนีบหนีบชิ้นงานแล้วก็ไว้ตัดจะมีด้านตัดด้วยครับด้านตัดตัดลวดนะครับตัดลวดหนีบชิ้นงานต่างๆนะครับแล้วใช้ให้เหมาะสมด้วยห้ามไปเคาะนะครับคีมปากแบนนี่คีมปากแบนนะครับสามารถตัดได้ด้วยมีมีฟันคมๆเนี่ยตัดได้ด้วยแล้วก็ใช้จับได้ด้วยใช้ถึงชิ้นงานจับชิ้นงานปากแบน ไปครีมปลายแหลมครีมปลายแหลมนี่เก่ามากเลยครีมปลายแหลมครีมปลายแหลมก็เช่เนเดียวกันมีด้านปากตัดนะครับปตัดตัดลวดตัดตัวสายเคเบิลทายได้แล้วก็มีปลายที่แหลมนะครับไว้ดึงไว้จับทิ้นง,งานได้เหมือนกันอันนี้ครีมปลายแหลมหรือครีมตัดจิ้จบนะครับก็ต้องมีใช้ ก็เครื่องมือทุกชนิดเนี่ยเราสามารถมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัวได้จะมี2ตัว3ตัวสำรองไว้ได้ครับไว้ใช้งานเวลาหยิบจับสะดวกต่อไปตัวนี้คีมทางแหวนคีมทางแหวนเป็นคีมเฉพาะเอาคีมหุบมีคีมหุบคีมทางมิกอางคีมหนาคือคเวลากรรม มันจะทางออกทางปากแหวนครับจะมีแหวนรุ่นที่เป็นแหวนล็อกที่ไว้ถอดออกคือเราคีนตัวน,นี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็บีบทางก็เรียกคีนทางอันนี้เวลาบีบแล้วมันจะอุบเข้าแหวนล็อกเนี่ยมันจะมีลักษณะที่มันแบบเอาออกทางกับเอาอุบเข้านะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นเครื่องมือพิเศษเวลาใช้ใช้เฉพาะงานเราจะใช้ใช้เฉพาะในการ บีทางแหวนล็อกเท่านั้นนะครับจะไม่ใช้ไปทําอย่างอื่นไม่ใช้ไปจับชิ้นงานแล้วดึงนะครับเพราะว่าคีมทางแหวนเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยด้านปลายมันเนี่ยมันจะเล็กมากมันจะเล็กมากแล้วมันก็จะหักง่ายถ้าเราไปใช้จับชิ้นงานก็จะเกิดความเสียหายนะครับอย่างไงใช้ถูกต้องด้วยนี่คีมผูกกับคีมทาง,ทาง